เออทำไมมันดุจังวะ เฮ้ย
เฮ้ยพี่
โอ้โหฮุกรัวๆเลยว่ะ เฮ้ยมันออกมาจากขอบป่าได้เว้ยแม่งเดินช้าอีก
บอลจิ๊บบอลจิ๊บ
เก็บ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 
เก็บไอ้จิ๊บบอล
เก็บเก็บโอ้ย
บอล กูบอกให้มึงเอจิตมึงได้ยินเป็นอะไร
วะ
เอ้า กูได้ยินเขาบอกเดี๋ยวกูเอจิต
กูบอกให้มึงเอจิต
เอ้ากูก็ทิ้งให้มึงกูเก็บชีสมา
อะไรอะ โอเคไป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 
ไม่เป็นไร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 
ไปผ่านแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
ดันกลางออกไปก่อนก็ได้ บูชเชอร์ไดแบ็กอะบูชเชอร์ไดแบ็ก
มึงแน่ใจนะว่าผ่านไปแล้วแต่เสียงพวกมึงเครียดจังอ่ะ
ไม่ผมสบายสบายมากเลย
ไปไปไปไอ้เหี้ยคนเราพลาดกันได้ไอ้เหี้ย
สบาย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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ต้องเป็นโอไมครอนนะบอล
ไม่ได้เป็น
มึงไปเชียงใหม่มามึงก็ต้องเป็นดิ
เฮ้ย บีบ ให้มึงนะ
ตุ้มตุ้ม
ใช่หัวแต่เช้า เช้าเลยเนี่ย
บอกไปว่านอนหรือยัง
นอนก็แห่แล้ว
นอนทำไมวะ
ยังไม่ได้นอนเลยอ่ะโอ้ยสวัสดีทุกคน
ขอ
พี่เขาชนะมาทั้งคืนอ่ะถ้าแพ้ก็เพราะพี่แบงค์อ่ะ
ไม่เป็นไรกูก็ออกตี กูไปสตรีมคนเดียว
กูชอบ กูชอบ
มันเล็งไอ้สัตว์จริง
จูจู
ตัวเยอะ โอ้
จู
ยังไงไอ้เรเจอร์เป็นไงบ้างไอ้บอล
ไอเนเจอร์ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่บูชเชอร์ฮุกกูละ
อ่า ได้
ไม่ถึงโดนฮุกอ่ะ
มึงจะให้กูทำไงกูมองไม่เห็นมันแป๊บนึง
ถามเฉยๆ
พี่ระวังนะมันฮุก นะ
Just wanna know
โอ้ย
ตันตันตัน
โอ้ เกือบตายเหี้ย
ใช่ดิพี่ กูโดนท่าเนี้ยสองรอบ
สุดระยะพอดีด้วยเหี้ย
เอาไปเอาคิวเร็วคิวเร็วเอาเท่ามาค่า
อ๋อ รู้สึกว่ามันตั้งใจเล่นเป็นพิเศษเลยวะ
เออทำไมมันดุจังวะ เฮ้ย
เฮ้ยพี่
โอ้โหฮุกรัวๆเลยว่ะ เฮ้ยมันออกมาจากขอบป่าได้เว้ยแม่งเดินช้าอีก มุมแม่งดีเอ้ยนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย ยิงมันยิงมันยิงมันกูไม่ตายหรอก
ไอ้เหี้ย
เอาเรื่องไอ้เนี่ย
กูไม่ได้กูไม่หนักอ่ะแต่พี่แต่ไม่กูกับพี่แบงค์อะที่ผู้โชคดีอะเหมือนตกปลาที่พี่คาวอ่ะ
คุณซ้าย
นกตก ไม่ได้ไม่ทัน
อะไรของเขาวะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
พี่ มาอีกแล้ว
กูมองอยู่กูมองอยู่กูมองอยู่
พี่
โดนเยอะไอสัตว์ <laughs> แมงโก้ฮะ
โหพี่ตายว่ะ เย็ดแม่ฮุกไม่หยุด คืออาจจะต้องใช้หวาดว่ะอย่างเงี้ย เฮ้ยบน
ก็หายนะ ก็หายเป็นก็หาย
สวยสวยสวย
สวย
ไม่
คืออาจจะต้องใช้วอร์ดพวก
เอ
ไอเพชรมาเอาดิ
เห็นแล้วเห็น
ชาร์จเต็มเวลา
ไป
กูกล้าหายนะผมจะขึ้นบน
เออ
แต่กูกล้ายับมากอะ
อะไรแบบ
สะใจเว้ย
เออไม่หาย
โอ้ไปที่
400 อัม
อุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้ว
อะไรวะเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ผมอยู่ตรงนี้ฆ่าได้ปะ
ได้อยู่
เดี๋ยวรอมันโผล่ก่อน
ย้ายไปอยู่กลางปะผมที่อยู่นู่นให้
ได้พี่ได้ได้
เดี๋ยวขออีกเวลหนึ่ง
กูจำเป็นต้องกดนะ
โดนดีเคบ้าน
โอ้ย
ได้
โอ๊ยโอ๊ย
ผมมานาหมดนะ
กูดิดามัน
พี่แบงค์ตีสวนพี่ตัวตีสวนผมใส่บัฟให้
ได้ พี่ชาร์จเต็ม โอ้โหมันเอาซัมมอนไล่ตีกูแป๊บนึงนะ
โอ้เฮียวิ่งไม่ทัน พอแล้วพี่พอแล้วผมไม่ได้แล้วนะผมไม่ตัวหนึ่งอะ
เฮ้ย
จะไม่ให้แตกแล้วได้
มีใครมาแล้วโอ้โห
แจ๋วด้วยแจ๋วด้วย
เดี๋ยวกูลงไปเล่นล่างให้
โอ๊ย
มันตีบอร์ดตัวเอง
ไอ้เหี้ยนี่แม่งทุกที่ทุกเวลาเลยว่ะ
นี่บูเช่แม่งอยู่ทุกที่จริง ที่เอกลางวะ
นี่มันกระโดดมาว่ะ
เฮ้ย
ไม่เดนมันเอาเองวะ
แต่กูเข้าไป
ต้องเข้าก่อนต้องเข้าให้ก่อนเลย
บวกด้วยดีกว่าวะ ไอ้มันกำลังไป
ตายเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตาย
กูเยอะสุด
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไหม
มันเป็นตาย
โอ้อันตีนี่
เฮ้ย โอ้โห
โดนฮอลเลนนิดเดียว อุ้ย เย็ดเค
ด่วนเลยด่วนเลยนี่ปิงด่วนเลยเราขาด disable
เราขาดตัวเปิดใช่
ไม่ตีอ่ะ
Visible
ทำไมมึงจะฟาร์มเนี่ย
มันแก้บอลมาแก้บอล เดี๋ยวมันแก้
ตัวเอ๋อตัวเดียวในทีมมัน
มึงจะฟาร์มสามเหลี่ยมใช่ไหม
โอ้โหมันเห็นวะ
ใช่เพราะว่ากูป่าไม่ได้เลยอ่ะกูโดนยึดหมดเลยอ่ะ
ไป กูอ่ะ ไปดีกว่ากูสยองบูเชอร์
เฮ้ย เฮ้ย ไหน
โอ้ใช่ใช่คุณเต้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีขอแป๊บหนึ่งเกมตึงนะ
แก้ให้บัฟแก้ให้ถอยมา โอ้โห แม่
นก
ถอยเล่นทาง
ไม่ตึงได้ไงล่ะ
ลงโลจา
กูเชื่ออีกแล้ว
โอ้โหเฮียระยะกูสั้นสัตว์
อย่างนั้นนี่ไง
แป๊บหนึ่งนะเจ๊
ไอ้จิ๊บแตกสวย
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตั้ง
เล่นดีเล่นดีอันนี้ช็อตนี้สวย
ระวังทีนะระวังทีนะ
เฮ้ย กวนตี
สวยพี่
โว้ย
ไม่เคย
แล้วกูคิดทำไมอ่ะ
ใช่
มึงทำให้กูตกใจตลอดเวลาไอสัตว์ ไอ้เหี้ยอะดรีนาลีนหลั่ง
ไอจัดการ
ไอ้เหี้ยนี่อยากใส่ว่ะ
สายกลางดิไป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 
เก็บเลยได้ไหม
ต้องให้แซงคิงนะเออ
อ่ะ
พูดไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยมันกันผม
เหี้ยกัน
โอ้
โอ๊ย
โอ้ไอ้เหี้ย TA กับไอ้นี่ทะลวงหลังแตกหมดเลยว่ะ
ไอ้น้องไอ้น้อง รอเพื่อนอยู่ก่อนให้เสียพี่ตะเกาให้อยู่
เลิกบวกก่อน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 
เออ เออใครเข้าไปอ่ะไอ้หนุ่ม เออเดี๋ยวลองนะ
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
ไอเพชรไอเพชร
ตามเลยหลังตัวแล้ว
เพื่อนจะไปแคสเฉยๆเพื่อนตามถ้าตามมาทันเมื่อกี้ถ้าแคสตามมาได้
มีใครอยู่ไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ยกูเสียอันติเลย
อืม
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ได้ไปช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ใช่ไป
โอ้ไอ้เหี้ยงานมันชุกจังวะกูแม่งเดินข้ามโลกอีกแล้ว
ช้ากันไปหน่อยจริงๆเมื่อกี้มันจะอยู่
เครียด
มีบิงป่ะ
โอ้โหไม่
โอ้พี่แบงค์ฮิวพอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อดิต่อดิรออะไรอ่ะ
รอบนนี้
เฮียเราบวกกันป่าเถื่อนมากเลยว่ะ
มันก็ป่าเถื่อน อุ้ยเหี้ยตกใจ
ว้าวพี่ตกใจเสียงบอลเหรอ
<laughs> อะไรนะ
ตกใจอะไรอ่ะ
เกมบอร์ดใช่
อะไร
ไม่หย่ม
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ต้องหย่มด้วย
ขยมเข้า
อันนี้ไม่ได้หย่ม
โอ้ my god
ปิดไม่เด่นก่อนแล้วกัน
โอ้โหดิดอาร์ไม่ทันโทษว่ะ บอลถอยบอลเพื่อนตายหมด
โอ้ ใจเย็นๆครับ มึงสั่งคำสั่งให้มันครบๆหน่อยเฮียเดี๋ยว
กูบอกขยมเข้านะอะไรจะพูด
ประโยคเข้า
ขยมเข้าขยมเข้า
อืม
รอมันนะพี่รอมัน
ขอเล่น
นนท์ตัดสินใจด้วยตัวเองได้เลยทำอะไรอ่ะ ลองดู
เกิดแล้วเกิดแล้วก็ สวยว่ะกำลังมากำลังมากำลังมา
เด็กมันกำลังเอิดก็ต้องเจอกูสิวะ โอ้ ไก่ใครไอ้นนท์
ก่อนครับเพื่อน
ไปหมดแล้ว
ไอ้หมดเลยนนท์
สมองมันเบี้ยวเหรอตอนเนี้ย
โอ้พี่กูเล่นมากี่เกมแล้วเนี่ย
เจอคำสั่งเยอะเกิน error เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เจ็บเหรอ
พี่แบงค์เซียนกว่ารอด้วยรอด้วย กันเวทกันเวทยิง ไม่ไป
ไปนัวให้
เอาไงอะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปมึงทำอะไรกันก่อนได้ไหมวะ
ทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่ถ้าเกิดกูไม่ถ้ากูโดนก็ต้องมี damage อะ
รอแป๊บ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 จะถึงละถึงละ
มีแบ็คปะ
โอ้ยกูจะ save ใครไม่ได้
เฮ้ยหลัง
ไปคัดก็สู้ สู้อะไร
ไปนี่ชนะแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไป
โอ้ไม่พอว่ะ
ไปชนะจริงๆด้วย
มา
เดี๋ยวแล้ว อ้าวนี่มั่ว
เฮ้ย มั่ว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  ชาร์จเต็มเวลา
ไปชนะเฉย
โดนสุด
แถวเราจ่ายไป
มาแล้ว
เรียกกูบะเฮ้ยระวัง นี่บวกมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าตรงนี้อาจจะถ่ายได้ไม่มีทีเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
โอเค
โอ้
ยังตายเว้ย
ยังไม่พอไอสัตว์
อย่างไม่พอ
ได้ผมเปิดปิดบัตรจนไหนอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้บอลไม่ได้ไม่ได้พอแล้ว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 
ไอ้นี่ได้แบ็คไอ้นี่ได้เกมไม่เป็นไรสวยแล้วแค่นี้
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอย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 
วอร์ดแถวนี้ชัวร์
ปล่อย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 
ไอ้เหี้ยซื้อเกิดไม่ได้
อย่างเฮีย
โอ้มันเจ็บปะวะเนี่ย เฮ้ยโดนสไลด์เข้า
เฮ้ย
หายแล้วหมอโดนหนัก โดนเวสเซลด้วย
ได้อยู่ดิ
สวยสวยสวยเนเจอร์เวทตัดหลังเนเจอร์เวทตัดหลัง มั่ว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  สวย
พี่หมอหาต่อไหมครับ
ยังได้อยู่
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยดีแล้ว
เฮ้ย
ไม่พอบ้าน
พีท
ลอยกันก่อน
เอาโพสแล้วโพสแล้วโลชานเอาโพสแล้วโลชาน
เฮ้ย
เฮ้ยเสียบเสียบ
ไม่เป็นไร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 
เดี๋ยวนี้เฮ้ยโอ้
เจ็บอยู่
มึงเกี่ยว
double damage หาย double damage หาย ตายเฮีย
เสียบอยู่ใช่แต่ว่ากูหมายถึงตัวในโล
ฮะตัวในโล
เออ
<laughs> ตัวอะไรมันอยู่ในโลวะพี่
ไอจิตไอบอลจิต
บอกเลยได้ไหม
บอลจิตบอลจิต
เก็บ
เก็บไอ้จี๊ดบอลบอล
เก็บ โอ้ย
กูบอกให้มึงเอจี๊ดมึงได้ยินเป็นอะไร
ขวา
เอ้า กูได้ยินว่าบอกเดี๋ยวกูเอจิต
บอกให้มึงเอจี๊ด
เอ้ากูก็ทิ้งให้มึงกูเก็บชีสมา
อะไรอะ โอเคไป
ไม่เป็นไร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 
ผ่านแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
ดันกลางไปก่อนก็ได้ บูชเชอร์ไดแบ็กอะบูชเชอร์ไดแบ็ก
มึงแน่ใจนะว่าผ่านไปแล้วแต่เสียงพวกมึงเครียดจังอ่ะ
ไม่ผมสบายสบายมากเลย
สบายบายมาไอ้เหี้ยคนเราพากันได้ไอ้เหี้ย
สบาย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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว ของหมดเลยไอ้สัตว์มันเอาของไปหมดเลย
ฆ่ามันฆ่ามัน
แม่งเอาชีสไปด้วยไอ้เหี้ย
เนี่ยพัดวัวไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
บ้าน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 
ได้อยู่พี่ได้อยู่ ผมคอเบอร์เซอร์คอพี่
พี่ดิดอ๋อโอเค
โอ้เด็กแม่งแซ่บ
สามทางไอ้สัตว์
พี่แบงค์รีเฟเชอร์พี่
สามทางแล้วเหรอ
ยังเหลืออีกอันหนึ่งอันสุดท้าย
ยัง
โหให้คนอื่นเถอะพี่ยังไม่ได้ใช้เลดเก่าอ่ะ
เหลือเนี่ยเหลือ แซนคิงแซนคิงมาแซนคิงรีเฟเชอร์ สองโยมไป
โอ้
เหี้ยไกล
เห็นไหมพี่บอลนี่นี่
สวยมากพี่แบงค์ เก็บเลย
เดี๋ยวเที่ยวบ้านนะ
นี่ไหนบอล
ไอ้ทำอะไรไว้ก็ได้ทั้งคู่ โอเค ได้ละ
ไปเลยพี่บอล
ได้หมด
บ้านเหลือหลังเดียว ด้านกลางไหม
รักษาบ้านตรง
ไอ
ไอ้แซนคิงแซนคิงแ
กลางไว้
ผม
ซนคิงแซนคิงจัดการนะเดี๋ยวพี่ดันละ
ได้
ดูเลนอื่นให้หน่อย
ถ้าตีนี้ได้เอ็นกลางได้เลยนะ มันเคลือบยังวะ
เออ
ยัง
ไม่เกี่ยวไปด้วยแปลก
ไอ้ PA 17 Nature 3 Nature 37ได้
มันไม่มีกังก้าเนี่ย
สู้ได้อยู่ สู้ได้สู้ได้ ไม้สัตว์อยากได้ไหมล่ะ
เห็นได้ไหม
แบงค์พี่แบงค์ฟอร์จูนผมคนเดียวนะพี่
ได้
ๆอ๋อกลับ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 มันจะเล่นบ้านเชื่อผม
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับแต่จริง
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับชนะชนะชนะ
ได้ได้
กูเองกูเอง
ผมจะวิผมเอ้ยไอ้นี่ผมอะไร
ชนะแล้วชนะแล้ว
บ้านละ
ไอ้เหี้ย เอาไปดิอันติสองรอบ <laughs> เอามาตะไอ้สัส
มาดิไอ้สัตว์อมตะ
สวัสดีกู500คนครับผ
มวู้ฮู้
ลุ้นมากเหรอ
โอ้เฮีย จะอ้วกไอสัตว์ต้นเกม
โอ้ตอนเช้ามีคนดู
จะอ้วก
อุ้ย
ด้วยอ่ะ
พี่บอลดีวายหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
จะอ้วกเลย
เออเฮีย
เฮียครับขอโทษครับทุกคน
ปวดหัวสัตว์แต่เช้าเลยเฮียไม่ใช่เกมชิว
เกมตึงจัดเหรอครับลุ้นว่าวันสัสสัส
ๆมันจริง
โอ้